แพ็ค3ชั้นแรกยังได้แค่นี้เองนะครับ หลายคนแค่นี้ก็ส่งแล้วนะครับ ถ้าโยนลงพื้นเนี่ยมีเสียงป๊อกป๊อกไม้กระทบพื้นแน่นอนครับ ยังไม่ได้นะครับ ต้องไปต่อครับ อย่าเป็นงกการกระแทกเลยครับ แค่นี้มันไม่รอดหรอกครับ อย่าไปเสี่ยงดวงเลย แพ็คอีกต่อครับ ครับผม อันนี้คลิปการแพ็คคอกีตาร์ของผมนะครับ ผมจะแพ็คเพิ่มไปอีกหลายชั้นเลยนะครับ ตรงส่วนท้ายของคอเนี่ยเราต้องใส่ใจด้วย fret สุดท้ายที่เป็น fret 21หรือ22ก็แล้วแต่มันจะมีไม้บอร์ดบางๆยื่นออกมาเลยจากคอออกมานะฮะ ตรงเนี้ยไม้บอร์ดบางๆตรงเนี้ยหักบ่อยมากที่สุด เราต้องแพ็คกันกระแทกนะครับ ให้หนาเลยออกมาสมมติบ่อยตรงนี้ใช่ไหมครับ ควรจะเอาการกระแทกเนี่ยให้หนาออกมาเยอะๆขนาดนี้อย่างน้อยนะครับแล้วต้องหนาด้วย เพื่อเวลาโดนกระแทกด้านท้ายจะได้ไม่เข้าไปถึงตัวบอร์ดนี้นะครับ ต่อไปก็คือหัวโต ตรงนี้จะงอด้านนี้มันจะกว้างมาก แพ็คให้มันหนาสุดๆไปเลยครับ ตรงต้นคอตรงนี้แพ็คให้มันหนาสุดๆไปเลยครับ ผมพูดไม่ค่อยชัดนะเพิ่งถอนฟันกรามมา นี่ครับ และผมจะลองโยนลงพื้นให้ฟังนะครับ จะต้องไม่มีเสียงไม้คอกระทบพื้นเลยนะครับ นี่โยนสูงนะครับเนี่ย ดูด้านท้ายบ้าง กระเด้งเป็นลูกบอลเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้ถึงจะรองรับการโยนการกระแทกได้ครับ เดี๋ยวแพ็คลงกล่องเดี๋ยวนี้ครับผม ผมแพ็คเพิ่มอีกนะครับ ขนาดคลิปที่แล้วเนี่ยโยนลงพื้นไม่มีเสียงแล้วนะครับ ผมยังแพ็คเพิ่มอีก ผมใช้ bubble นะครับ แบบหนาพิเศษหนาเข้าอีกนะครับ ค่าแพ็คเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะแพงมากแน่นอน แต่มันไม่แพงจนขนาด มันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แลกกับมิตรภาพนะครับ ผมแพ็ค bubble อย่างพิเศษทับไปทั้งหมดอีก จนหนาเบิ่มเลยคราวนี้ โยนไปเลยครับ คอกีตาร์กันเด้ง เป็นตุ๊กตาเลย โยนไปเลยครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพ็คลงกล่องเดี๋ยวนี้ครับ ดูแลด้วยใจนะครับ นำคอแพ็คลง กล่องกระดาษอย่างหนานะครับ ก็เป็นกล่อง Fender ที่ตัดออกมาจากกล่องใบนี้แหละครับ ความหนาเนี่ยทุบลงไปก็ไม่ยุบครับ อาจจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้เรียวตรงอยู่ตรงหัวจะอ้วนใหญ่ เพื่อปกป้องด้านข้างให้ กระแทกเราไม่ได้นะครับ ดูแลด้วยใจครับ นี่ สบายมาก